หลังจากที่ได้ตัดกระเจี๊ยบแดงนะคะ ให้ขาดออกจากต้นเป็นกิ่งๆเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ก็ ฉันก็จะเอามานั่งทำในพื้นที่ที่เราสะดวกนะคะ แดดร่มลมเย็นนะคะ จะนั่งทำตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเข้าบ้านแบบที่มันเป็น เม็ดๆกลมๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ชมคลิปวิดีโอกระเจี๊ยบแดงพืชน่าปลูกใน อี พี ที่สามที่ดิฉันได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเข้าใจตรงกันว่ากระเจี๊ยบแดงที่ดิฉันจะทำการเก็บเกี่ยวตัดมาในวันนี้เนี่ยเป็นกระเจี๊ยบแดงที่เราใช้ชื่อโดยสมมุติว่ากระเจี๊ยบแดงกินใบนะคะ
นี่คือกระเจี๊ยบหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ก็ ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะ จัดการในคืนนี้เลยนะคะ แล้วก็จะลอง จับเวลาดูด้วยว่า กระเจี๊ยบหนึ่งกิโลเนี่ยใช้ เวลาในการทำนะคะ คือเลาะเอาเมล็ดออกเนี่ยใช้เวลาทั้งสิ้น กี่มากน้อยกี่นาทีกี่วินาทีอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเก็บเป็นข้อมูลไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ปริมาณกระเจี๊ยบแดงกินใบที่ตัดได้ในวันนี้จาก สองถึงสาม ต้นเนี่ยนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองกิโลกว่าๆ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะให้ดูให้เห็นกันทั้งสองแบบเลยถึงวิธีการเอาไปก่อนที่จะตากแห้งนะคะ ทั้งของแบบกระเจี๊ยบกินใบแล้วก็กระเจี๊ยบแดงใหญ่เลยนะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยทำต่างกันนะคะ และในส่วนของอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการเลาะเมล็ดกระเจี๊ยบนะคะ เท่าที่เคยเห็นในสื่อเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ที่ใช้กระทุ้งเมล็ดกระเจี๊ยบโดยตรงนะคะ แต่ว่าดิฉันไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักขนาดนั้นก็เลยไม่ได้คิดที่จะลงทุนซื้อมา ก็ใช้เป็นมีดปลายแหลมเล็กๆนะคะ อย่างที่เรามีอยู่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ในคลิปนี้นะคะจะเห็นได้ว่าจะมีการเลาะเมล็ดกระเจี๊ยบทั้งสองแบบอย่างที่บอกไปนะคะ ทั้งแบบกินใบที่กำลังเห็นอยู่นี้ดิฉันจะไม่เอาส่วนที่เป็นขั้วสีเขียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปตากแห้งนะคะ พอเขาแห้งเนี่ยส่วนที่เป็นสีเขียวมันจะ ออกมาไม่สวย ส่วนกระเจี๊ยบแดงใหญ่ที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเขาจะออกมาก่อนก็เลยได้เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนเป็นเดือนสองเดือนเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายเก็บไว้นะคะ แล้วก็เอามาตัดต่อรวมกันเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะคะ ถึงวิธีการเลาะเมล็ดที่ดิฉันทำขึ้นนะคะ ซึ่งแบบแดงใหญ่เนี่ยก็คือส่วนที่เป็นขั้วนะคะ ซึ่งของกินใบมันมีสีเขียวแต่ของแดงใหญ่อะมันจะมีสีแดง เพราะฉะนั้นในแบบนี้ก็คือเราจะใช้ทั้งขั้วทั้งกลีบเลี้ยงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้มีดเลาะก็คือ เลาะให้มันออกมาทั้งหมดเลยนะคะ ทิ้งไปแต่ส่วนที่เป็นเมล็ดเท่านั้นค่ะ จากนั้นเราก็เอาไปตากแดดนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนกลางคืนในตอนเช้าจะได้รับแดดตั้งแต่เช้าไปจนถึงเย็นตลอดทั้งวันเลยนะคะ ที่เห็นตากในกระด้งนี่คือกระเจี๊ยบแดงแบบกินใบนะคะ ส่วนที่เห็นแห้งแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือกระเจี๊ยบแดงแบบแดงใหญ่นะคะ ซึ่งกระเจี๊ยบแบบกินใบเนี่ยถ้าแห้งแล้วเนี่ยสีของเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็นสีแดงที่อ่อนๆซอฟต์ๆมากกว่านี้นะคะ แต่กระเจี๊ยบแดงใหญ่มันจะเป็นสีออกเข้มๆนะคะ นิดหนึ่ง และหลังจากที่กระเจี๊ยบแดงของเราแห้งได้ที่แล้วนะคะ เราก็เก็บใส่ถุงซีลปิดปากถุงไว้ให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะใส่เป็นถุงใหญ่ๆไว้ก่อน มันขึ้นอยู่กับการเอาไปใช้ของเราอีกทีนึงว่าเราจะเอาไปแบ่งใส่ถุงย่อยๆขาย หรือว่าจะเอาไปแปรรูปเป็นน้ำ หรือว่าเอาไปทำเป็นแยมอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้น การเก็บแบบแห้งๆนะคะ ก็ทำให้เก็บได้นาน แล้วก็ค่อยเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ค่ะ